คลิกที่นี่เพื่อกด s ับส c r ร b ด้วครับ ไปแล้วแต่อยากกินบ้างน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลฮ่าฮ่ฮ่าฮ่าฮ่าฮ่ฮ่าว้าวแผนอะไรมากลูกลืมทำอะไรที่สำคัญไปหรือเปล่าอ้ออะไรหรอก่อนจะกินอะไรลูกต้องล้างมือก่อนล้างมือหรอ พี่หิวมากเลยไปกินแพนเคกันดีกว่าอ๋ออะฮะอ๋ออ๋ออ๋อฮ่าฮ่าม่อยี้แล้วตามที่มันเลยฮะา ฮ่าฮ่า ถ่ายแล้วไปดูกันเถอะ เป็นอะไรไปเน่ะคุณพานปวดท้องมากเลยคทำป้ปวดเหมือนกันไม่ต้องห่วงพ่อจะพาลูกไปโรงพยาบาลออ๋อ่ยเด็กๆขอฉันตรวจดูหน่อยนะอ๋อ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  <อ>ดูมือของเธอสิเธอไม่ได้ล้างมือเลยใช่ไหมจริงเหรอ,อ,รอถ้าเธอไม่ได้ล้างมือก่อนกิน,น,าานอาหารเชื้อโรคบนมือก็จะลงไปอยู่ในท้องของเธอ ฉันจะดูแลเธอเองคุณพ่อโอ๊ะคุณพ่อขอบกุนแล้วเรียบเลยขอบคุณครับหมอเดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีล้างมือให้ดูนะ จร้งหเอวอ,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 อมีมี่ทิมี่ฮะขึ<ด>้นมาใชมไกลับมาแล้วเดี๋ยวสิว่าแม่ซื้ออะไรมาให้ ทุกท่านโปรดฟังทางนี้งานกีฬาจะจัดที่หอหกและการประกวดนักประดิษฐ์น้อยที่ฮอเก้าผู้เข้าแข่งขันโปรดเตรียมตัวให้พร้อมเย้ฮ่าฉันต้องชนะงานแข่งกีฬาใครดูฉันต้องเป็นที่หนึ่งว้าออเออเออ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 เอไม่ฉันต้องเป็นฝ่ายชนะ ฉันว่านายไม่ชนะรกโถ่เอยจะสายไม่ได้การประกวดสิ่งประดิษฐ์ที่หลองก้า อเก้านี่เป็นที่จัดงานประกวดสินนะฉันช,ชนะแน่ฮ่าฮ่าฮ่าการแข่งจะเริ่มในอีกไม่ช้าอันดับแรกกระโดดข้ามท่อผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมตัวเดี๋ยวเดี๋ยว

โดดรับถอเออนี่เป็นโอกาสทดสอบสิ่งประดิษฐ์ของฉันแล้วจะรู้วิธีชนะก,การแข่งรองเท้าเด้งดึงรองเท้าเด้งดึงดูฉันนะรองเท้าเด้งดึงที่ฉันทำเองด้วยนี่ฉันกระโดดได้สูงมาก โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นอีกครั้งหนึ่งไปกันเลยโอ้เขาไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยสวัสดีผมอยู่นี่อะไรกันไม่อยากจะเชื่อเลยผู้ชนะในการแข่งขันคือกีกี้ต่อไปทุ่มน้ำหนัก สิบเมตรเพียงน่นไหมยอมแพ้สถุกไม่มีทางคิดอะไรออกแล้วกําไรทรงพลังฮะนี่คือกําไรข้อเบอที่ฉันทำเองมันมีแม่เหล็กอยู่ข้างในซึ่งผลักและดึงได้ ส0เมตรสถิติใหม่ผู้ชนะคือคกิกี้ต่อไปยกยกน้ำหนักเหนื่อยจังเลยฉันเหนื่อยมากเลยเอ้ยเฮ้กลังสองฉันให้ดูเฉันไม่กลัวนายหรอกดูฉัน มันทำให้ฉันแข็งแรงมากกว่าปกติถึง20เท่า ยอดนะกีฬาเอ๊ะอ๋ไม่ใช่ยอดนะประดิษฐ์หรอรองเท้าเด้งดึงกำไลแม่เหล็กและถุงมือส่งพลัง ยอด,น,ดนะนักประดิษฐ์นะแรงมากเลย น้ำประดิษฐ์นี่อะงั้นนี่ก็คือฮ <laughs> อบเก้าเอาใกล้เสร็จแล้วแม็กซ์ฉจะจอกไปสักพักหนึ่งอาจมีพัสดุมาส่งอยู่รับด้วยนะห้องห้องตำรวจแจ้งว่าพบระเบิดในพัสดุวันนี้ ระเบิดในพัสดุเหรอที่เราเห็นนี้คือการแยกชิ้นส่วนเพื่อกู้ระเบิดค่ะโออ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 ชคออย่างดีที่เจ้านายไม่อยู่พัสดุมาส่งครับ พัสดุนันน่นแน่เลยหยุดนะหยุดกอนห,อกหยุดนะจับผีเสื้อตอนเช้าตรู่เนี่ยนะฉันยังง่วงอยู่เลย,ยมีอะไรอยู่ในนี้กันนะเราจะรายงานเหตุการณ์ผู้ระเบิดในพัสดุอย่างต่อเนื่องค่ะระเบิด ยังล่ะอ้โหรบกดต้องเอาไปทิ้งแล้วเน ouais. ื้้าวโอ้ยไปเลยอ้า เออฮ้อะไรเนี่ยนี่มันพสัสดุคุณแม็กซ์เอาไปให้เขาดีกว่าว OB, คุณแม็กซ์ครับดีครับฮนี่พัสดุจ่าที่อยู่คุณโอไม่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 ไว้นี่นะขอตัวครับเฮ้ยต้อเอาไปทิ้งแล้วอะ ออ้ออนกจากลับมาเอีกนะอ้อยแกปัญหาเรียบร้อยลลลลลลลอะไรกันน่ะหะปลางั้นเหรอฮะฮะอ ลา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 เฮ้อ้าว <umn os. S 1> ดีครับคุณแม็กซ์นายอีกแล้วเหรอเมื่อกี้คุณดูกลัวมากเกิดอะไรขึ้นเฮ้ไม่ใช่ธุรกของนายงั้นมาจับผีเสื้อกันครับไม่ฉันไม่เอาด้วยหรอกแล้วจะมาปวนฉันอีกเฮ้ป่วนเขาเหรอรูดอฟส์ทำอะไรอยู่น <alan> ะ กีกีมาได้จังหวะพอดีเลยฉันว่ามีปลาตัวใหญ่อยู่ในน้ำอ่ะขอยืมตะคายหน่อยนะเออตาคายจับไม่ถึงกี่กีพอมีแผนอื่นไหมจะปลาเหรอขอคิดก่อนรู้แล้วว้าวเบ็ดตกปลาเฮ้ยว้าว มีปลายออู ah, er ่จรริงๆหแน่นอนฉันเห็นฟองอากาศลอยขึ้นอะติดเบ็ดแล้วช่วยดึงหน่อยเอาได้เลยดึงอปลาปลาฉันเดี๋ยวรูดอฟรอด้วยโอ๊ย โอ้อะไรอีกเนี <by> ่ยโอ้ระเบิดกลับมาอีกแล้วโถ่อยจะเอาไปที่ไกลๆเลยโอ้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 โอ้ระเบิด มีกระบองเพชรเต็ไมไปหมดเลยช่วยด้วยช่วยด้วยฮะฉันได้ยินเสียงคุณแม็กซ์เร็วเข้าไปดูกันเหลืออีกแค่สามนาทีโอ,อ,อ้ทำยังไงดีทำยังไงดีเนี่ยทำไงดี่ะอยากให้ช่วยไหมไม่เลยสักนิดเออแต่คุณร้องขอให้ช่วย งั้นช่างเดอะกิกิไปกันเถอะอือื้วเฮ้ยเหลือแค่สองนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพาฉันออกไปทีสิคุณติดอยู่ในนั้นนี่ไว้ผมช่วยเองกิกิช่วยเร่งมือหน่อยนะลูกโป่งจะพังกลับมาดูด้าช่วยฉันด้วย ยอนเชือกไปให้คุณแม่เน่ครับออกไปได้สักทีคุณแมสโชคดีนะใครมาส่งเสียงเออ่ะและทำไมกล่องนี้มาขวางทางชัดโอ้ โอ้ว้าวว้าวโคกค่โกโค่ใบเมองอะไรอ่ะไม่ใช่ระเบิดได้ลดหลอกฉันเหรอเนี่ยเฮ้ยห,หน่อยเนะี่ยแม็กซ์มาทำอะไรตรงนี้เอ้อโอ้นาฬิกาปลุกใหม่ชั้นเออแม็กซ์ ออคุณตำรวจมีคนดังมาที่นี่งั้นเหรอครับคนดังเหรออืมเขาเป็นโจรน่ะเขาออกปล้นแถวแถวนี้โอ้คนร้ายนี่เองถ้าเจอเขาผมจะช่วยจับนะครับเฮ้เจ้าหนูถ้าเห็นคนไม่ดีโทรเรียกตำรวจเถอะอาะ นะอ๋อฮะฮะฮะเขาสวมหน้ากากด้วยไม่นะโจรกำลังขึ้นบ้านคุณรูดอฟเฮ้ยเจ้าหนูถ้าเห็นคนไม่ดีโทรเรียกตำรวจเถอะโอ้คุณตำรวจ<า>ผมเห็นโจรขึ้นบ้านรูดอฟครับ ฉันจะไปถึงภายในห้านาทีฉันจะให้เขาไปก่อนตำรวจมาไม่ได้ฮะคิดออกแล้วมาฝรัง่งฉันจะติดนายไว้ให้หนีไม่ได้ มาแล้วเยียบเลยเยียบเลยโอ้ไม่เขาเดินข้ามมันเย้ได้ตัวแล้วนายหนีไม่ได้แน่หมูไม่นะนั่นมันเป็นไปไม่ได้ไหนฉันลองสิ อ๊ยเจ็บจังเลยมันไม่ได้ผลน่ะฉันต้องหาทางอื่นแล้วฉันคิดออกแล้วน้ำมันพืชโอ้โอ้โอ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  ลื่นลงไปเลยโอ้อ๋อโออะไรนะทำไมมีน้ำมันอยู่บนพือล่ะสนุกจังเลยทำยังไงดีทำยังไงดีเขากำลังขโมยทุกอย่างออกจากบ้านรูดอฟส์ฮะพริกไทยดำ เขาได้กลิ่นเขาจะจามและร้องให้ไม่หยุดจะได้เลิกขโมยเป็นหวัดนี่น่ารำคาญจอมารอกลิ่นอะไรน่ะเลอดไทยเหรอ ว้าช่างมันเถอะแต่เจ้าบูกล่องเลยอ่ะแจ๋วอะอ่าเหลือแค่ตัวอีกตัวเดียวโอ,อไม่นะทำไมตำรวจยังไม่มาคุณต้องรีบมานะเจอกำลังจะหนีในไม่ช้าแล้วไปเดี๋ยวนี้ละผมจะขังเขาไว้ในบ้านรีบมาเลยนะครับได้เลยเระวังตัวด้วย ฉันไม่ให้หนายออกมาหรอกอ้าวเฮ้เฮ้เลับนายหนี <c oughs> <AU> <ica> ไม่ได้แล้วไม่นะเอ้เอ้โอ้เอ้โอ้ประตู ไปอ่ะเมื่อกี้ยังใช้ได้อยู่เลยอ่ะเรียบร้อยแล้วโอ้คุณตำรวจไม่ต้องห่วงฉันจับโจรเองโจรเหรอนายหนีไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็ไม่นายอยู่นี่นายเป็นโจรเหรอคุณตำรวจจะต้องผิดพลาดแน่ๆผมไม่ใช่โจรเขาต้องหากะ นั่น้าอ๋อฉันนะสิเกิดอะไรขึ้นแขงคุณฟู เกิดอะไรขึ้นครับคุณตำรวจมีคนโทรบอกว่าไม่โจรขึ้นบ้านคุณไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแหงต่างหากโจรเหรอโอ้ใชนกำลังย้ายบ้านและขอให้แหงช่วยเพราะเขาแข็งแรงมากนะอ๋องั้นเหรอผมนึกว่าโจรขึ้นบ้านคุณซะอีกว่าไงนะนายคิดว่าฉันเป็นโจรเหรอฉันเป็นคนวางหมากฝรั่งน้ำมันแล้วก็พิชแไปบนพื้นใช่ไหมเขทตขอโทษ อพูดตรงๆนะนายช่วยฉันย้ายของด้วยอฉันควรจะขอบใจนายมากกว่าหมายความว่าฉ e ันก <atri> ็ช <t S 2> ่วยนัเหรอ